สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดัง มาแล้วค่ะ อย่าถ่อยในรายการอย่างนี้ ผมขอร้อง กรรชัย คุมตัวเองไม่ไหว โมโหกลางโหนกระแส แขกรับเชิญ หลุดขาย ซัดแสกหน้า อย่าถ่อย ช่วงหลังมานี้ต้องยอมรับว่ารายการโหนกระแสเป็นรายการยอดฮิตลำดับต้นๆ เพราะเป็นรายการที่นำคู่กรณีในประเด็นร้อนๆ มาฟาดปากกันตรงๆกลางรายการ ให้ผู้ชมได้เห็นในมุมที่แตกต่างของทั้งสองฝั่ง และรายการนี้ก็ช่วยผลักดันให้หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรชั้นนำของไทย อย่างไรก็ตาม รายการในช่วงหลังๆ มักเกิดปัญหามีคำหยาบคายหลุดออกมาขณะออกอากาศจนเป็นข่าวดัง และทางหนุ่มกรรชัยก็ไม่สามารถห้ามพูดได้ ทีมงานถ่ายทอดก็ไม่สามารถดูดเสียงได้ เพราะเป็นรายการสด ดังเช่นเหตุการณ์ป้าพูดได้ไหม หรือแม่น้ำหนึ่ง ล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปัญหานี้เกิดขึ้นอีกครั้ง ซึ่งหนักหนาสาหัสกว่าครั้งก่อนๆ จนเสียงวิจารณ์ทางโซเชียลออกมาหนาหูมากกว่าเดิม โดยในรายการวันนี้เป็นการนำคู่กรณีจากเรื่องเมียเก่า ยกพวกตบเมียใหม่ จนดั้งหักที่จังหวัดอุดรธานี มาร่วมรายการ ปัญหาคือผู้ร่วมรายการต่างพูดคำหยาบออกมาบ่อยมาก ทั้งคำว่าขาย จุดๆๆ จนหนุ่มกรรชัยของขึ้นกลางรายการ และกราบขอโทษประชาชนสดๆว่า การที่มีคำไม่สุภาพออกไป เป็นความผิดของผมเอง เพราะผม control รายการไม่ได้ ดังนั้นผมขอโทษผู้ชมด้วยครับ และฝากบอกทีมงานให้ทุกคนเป็นพยาน ถ้ามีข่าวเรื่องผัวผัวเมียเมียประมาณนี้อีก จะไม่มีการนำเสนออีกแล้ว ยกเว้นเป็นประเด็นสำคัญจริงๆ สาเหตุที่ผมเชิญคู่กรณีมาคุยในรายการ เพราะต้องการให้ทั้งสองฝ่ายได้เคลียร์กัน แต่พวกคุณมาถ่อยใส่กันแบบนี้ มันไม่เหมาะสมกับคนดู ขอโทษนะครับ หยุดคำพูดนี้ได้ไหม รายการเราสั่งน้องตั้งแต่แรกแล้วว่า มีคำต้องห้ามอะไรบ้าง และรายการนี้เป็นรายการสด พวกคุณก็ไม่ฟังกันเลย ส่วนคนข้างๆคุณ ที่พูดคำหยาบออกมา หูตึง หูแตกหรือยังไง ทำไมไม่ฟังอะไรเลย ผมขอนะครับ อย่าพูดอีก มันไม่เกี่ยวกับคุณ และมันมีผลกับสังคมหมู่มากที่ดูอยู่ คุณทะเลาะกันได้ แต่อย่าถ่อยในรายการแบบนี้ ขณะเดียวกัน ผู้ร่วมรายการที่ถูกดุก็ทำหน้าเศร้าๆ ยอมรับความผิด รับปากจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ส่วนชาวเน็ตที่ได้ชมรายการต่างออกมาโพสต์ชื่นชมหนุ่มกรรชัยว่าเป็นสื่อมวลชนที่ดี เมื่อรู้ว่าการนำเสนอเรื่องราวมีปัญหา ก็รู้จักขอโทษ รู้จักปรับปรุงตัว รู้จักรับผิดชอบต่อสังคม และการเลิกทำเนื้อหาประเภทผัวเมียก็น่าจะเหมาะสมแล้ว ในประเทศยังมีเนื้อหาอื่นที่น่าสนใจอีกเยอะ พร้อมกันนั้นทางรายการโหนกระแสก็รับผิดชอบเหตุการณ์ดังกล่าว ด้วยการไม่ลงคลิปให้ดูรายการแบบย้อนหลัง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกระปุก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิป กระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ